Good Time Interview.
มากันแล้วค่ะ Good Time Interview นะคะวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะได้รับเอ่อเกียรติที่มาพูดคุยกับศิลปินเบอร์ใหญ่ของเราเลยกับคุณปามี่กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาขวัญเอ่ยขวัญมาพี่มี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายคุณผู้ฟังในทางกล้อง
สวัสดีนะคะ
Facebook Fanpage ของเรานะตอนนี้ก็ไลฟ์กันอยู่นะคะเขินมากเลยได้พูดคุยกับพี่มี่วันนี้นะคะหวังว่าจะ
โอ้ ค่ะยินดีนะคะ
happy อ่ะมาว่างเว้นจากการที่ปล่อยเพลงมาร่วมหนึ่งปีกันเลยนะคะพี่มี่ค่ะหลังจากปล่อยดวงใจนะตอนนั้นเรียกได้ว่าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์ในปีที่แล้วสำหรับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ลอยกระทงค่ะ
อ๋อเหรอเออตายละ
ค่ะ
หนูคิดดูสิว่าหนูตื่นเต้นขนาดว่าในเนี้ยมันก็เขียนว่าลอยกระทงหนูก็ยังจะพูดว่าสงกรานต์
ค่ะ มันคล้ายกันค่ะ
อ่าวันนี้มาขวัญเอ่ยขวัญมานะคะแล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังของเราเนี่ยมีทั้งกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่แล้วก็อุบลราชธานีด้วยวันนี้มาครบเลยช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่มี่เป็นไงบ้างคะ
อ่าก็มีมีเวลาทำอะไรเยอะเลยค่ะ ทำสวนทำดูแลสุขภาพ
ทำทำสวนด้วยเหรอคะพี่มี่ทำสวนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะที่บ้านมีปลูกต้นไม้เยอะแล้วก็ที่ผ่านๆมามี่จะทัวร์คอนเสิร์ตเยอะจนบางทีแบบไม่ทันกระรอกเพราะว่ากระรอกที่บ้านมีเยอะมากแล้วบางทีผลผลิตที่ได้เนี่ยไม่ทันได้ทานแต่โควิดทำให้มี่ได้หยุดเฝ้าผลไม้ต่างๆที่มันออกมา
อ๋อ น้อง <laughs> โอ
นะคะตาม season แล้วก็
้
มี่ก็ได้เขียนเพลงนี้ให้เสร็จแล้วก็ได้ปล่อยออกมาค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยจริงๆเขียนเพลงเดียวป่ะคะหรือว่าแอบเขียนเอาไว้เยอะอยู่
ค่ะ มี่เขียนเป็นตอนๆค่ะแล้วก็อันไหนไม่เสร็จมี่ก็พับเก็บไว้ก่อนค่ะ
เป็นตอนตอน เป็นตอนตอนนี้ชาวอุบลราชธานีถูกใจแน่นอนนะคะแต่ว่ากรุงเทพกับเชียงใหม่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจตอนตอนก็เป็นเป็นท่อนๆกระต๊อกกระต๊อกนิดนึง
เข้าใจเข้าใจค่ะ ใช่ค่ะจดจดไว้ก่อนเนี่ยค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนที่มันมามายังไงให้อยู่มาลงที่ขวัญเอ่ยขวัญมาเพลงนี้
ค่ะก็เอ่อมี่ต้องเท้าความว่าคุณยายเลี้ยงมี่มาตอนเด็กนะคะมี่ก็จะมีสองวัฒนธรรมคือช่วงเพิ่งคลอดจนถึงอายุประมาณสิบสอง
ค่ะ
สิบสามมี่อยู่เมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งมี่ก็ไปอยู่กับคุณแม่ที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
ไอ้ครึ่งแรกที่แบบ develop ให้มี่มาเป็นมนุษย์แบบนี้ก็คือมี่คิดว่าได้จากคุณยายเต็มๆคำพูด
อ่า
โบราณโบราณหรือว่าเรื่องมารยาทหรือการคือมี่ถูกเลี้ยงดูมาค่อนข้างเข้มงวดพอสมควร
ค่ะ
จะมีวัฒนธรรมอะไรแบบการเข้าวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะมี่เลยซึมซับทีนี้เมื่อสักปีที่แล้วมี่ก็มีความคือไม่สบายเล็กน้อยค่ะแต่ว่าทำให้คิดถึงคุณยายค่ะว่าถ้าคุณยายอยู่เขาคงจะปลอบเราและคำที่เขาเคยปลอบมี่ตั้งแต่มี่เล็กๆที่มี่คุ้นหูมากๆคือขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกไม่มีอะไรนะ
ค่ะ โอ้ อืม
เวลามี่ไม่สบายหรือว่า ที่เป็นบ่อยมากคือเด็กๆเนี่ยมี่จะค่อนข้างแบบเดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ค่ะเป็นโรคถุงลิงเป็นอะไรที่ทำให้คุณยายต้องพาไปหาหมอ
ค่ะ โอ้ อะอะไรคือถุงลิงอะพี่มี่
ถุงลิงเป็นเหมือนแบบแก้มห้อยลงมาแล้วมีพยาธิอยู่ข้างในไม่ทราบว่าเป็นโรคจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณยายพูดให้ฟังตอนโตขึ้นมา
อ๋อ ๆ ๆ ๆ เราต้องไปผ่าออกไหมคะ?
เหมือนไปทำอะไรออกมาจากตรงนี้ค่ะ
อา ญาติหนูก็เคยมีคนเป็น ตรงนี้มันจะแข็ง
ค่ะ
ๆ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะอะไรอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นอะไรหลายอย่างค่ะคือเป็นเด็กตัวเล็กๆผอมๆแล้วคุณยายก็ทนุถนอม
<laughs> ค่ะ
ก็จะตกใจตื่นร้องไห้ไม่สบายก็จะปลอบคำนี้มีก็เลยนึกถึงคำนี้แล้วก็เริ่มเขียน
ค่ะ
ท่อนฮุกขึ้นมาก่อน
อา
แล้วก็ค่อยๆเติมคำไปเรื่อยๆค่ะโดยมี
แล้วเราก็เลยวกเข้ามาใส่เป็นเรื่องความรักแทน
ก็มีสิ่งนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ relate ได้ง่ายแล้วก็เราพูดถึงเพราะว่าท่อนฮุกมันพูดถึงขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อล่องลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยายถึงไม่คืนกลับมาขวัญมันก็เหมือนความรู้สึกเหมือนเหมือนส่วนหนึ่งที่สำคัญของเรามันได้ถูกพลากออกไปค่ะเราก็เลยคิดว่าการที่สิ่งนี้มันจะย้อนกลับคืนมาสิ่งนั้นจะต้องพากลับมาก็คือคนรักที่ดึงมันออกไปไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็ตามอยากให้เขาเอากลับมาขวัญถึงอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เอากลับมาคืน อา อาพูดถึง
อืม
ซาวนด์ ดนตรีกันสักหน่อย เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยมา สองสาม ซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ย น้ำแอบรู้สึกว่าความเป็นไทยค่อนข้างเยอะในเพลง
จริงๆตั้งแต่เพลงนวดนะคะตั้งแต่เพลงแรกเลยนี่มีปล่อยมาเพลงนี้เป็นเพลงที่หก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็มีความเป็นไทยอยู่ในเนื้อหาแต่ว่าดนตรีก็จะผสมผสานมีความสมัยใหม่เข้ามา
อืม
ในเพลงนี้มันก็ถ้าจะเรียกจริงๆมันก็เป็น modern country นะคะมันก็มีความฟังง่ายๆแล้วก็มีการมีสไลด์กีตาร์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยครับครับ
อืม ค่ะ แต่มันดูเท่มากเลยนะมันรู้สึกว่าเออ
ขอบคุณค่ะ
ดนตรีไทยที่มัน บางอันที่มันไทยมาก ๆ พอมัน พอมันได้ถูกจัดเรียงให้มันพอดีอะ ทุกอย่างมันดูพอดีมาก
ค่ะ
ๆ เลย ทั้งเอ็ม
ค่ะ
วี ก็ด้วย พูดถึง
ค่ะ
เอ็ม วี กันสักหน่อยดีกว่า ชอบ ชอบ ชอบมาก ๆ เลยค่ะพี่มี่ชอบมาก
ขอบคุณค่ะค่ะ
ๆ เลยปกติพี่มี่ได้มีส่วนร่วมกับการคิด เอ็มวง เอ็ม วี ด้วยไหมคะ?
อ่าหลายๆที่ก็พยายามจะมีส่วนนะคะถ้ามี่ไม่เหนื่อยมากเกินไปมี่ก็อยากจะรับฟังทุกๆอันว่าจะเอาไปทำอะไรต่อคือส่วนใหญ่ก็มี่ก็จะอยู่ในในนั้นตลอดแต่ว่าครั้งเนี้ยมันพิเศษกว่าทุกครั้งก็คือมีเหมือนเปลี่ยนทีมโปรโมเตอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความใกล้ชิดกันมากๆแล้วทีนี้ด้วยความที่พี่ออฟ Big Ass เขาก็เป็นนักดนตรีนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีการคุยที่มันแบบถึงทะลุเข้าไปอีกว่าเข้าใจในเพลงว่าเราจะต้องการคนที่เข้าใจเพลงมากๆมาทำมิวสิกวิดีโอตัวนี้
อา ค่ะ
เราก็หากันอยู่คนแรกไม่ได้คนที่สองไม่ได้คนที่สามไม่ได้มาเจอคนนี้เป็นคนที่สี่
ค่ะ
ก็มีก็คิดว่าเป็นการเจอที่ เรียกว่าโชคชะตา มันเป็นการเจอที่มีความสุขมากแล้วมันคลี่คลายพาให้เพลงนี้ไปแบบ ไปถึงแก่นของคำว่าขวัญเอ่ยขวัญมาได้มากๆเลยค่ะฮะฮะ
ใช่ ใช่เราดูเองแล้วเราก็รู้สึกได้จริง ๆ เพราะว่ามันมีการใช้วัฒนธรรมที่เรียกได้ว่าเป็น เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นมาก ๆ หลาย ๆคนถ้าจะมองเรามองผ่าน
ค่ะ
ๆ เนี่ยเราจะตัดสินว่าพี่มี่เนี่ยเป็นลูกครึ่ง แล้วก็น่าจะถูกเลี้ยงมาแบบลูกครึ่งปกติ
ค่ะ
อยู่ ๆมันไปลงตรงที่วัฒนธรรมที่เป็น
ค่ะ
โลคัล มาก ๆ กับการพิธีกรรมเรียกขวัญ
ค่ะ
การผูกข้อไม้ข้อมือ
ค่ะ ค่ะ
พิธีกรรมช้อนขวัญ อันนี้คือมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มันถึงมีอะไรแบบนี้ออกมาพี่มี่
ค่ะต้องยกความดีนี้ให้คุณต้องเตเลยนะคะพี่ต้องเตเนี่ยเขาก็เป็นคนอีสานค่ะแบบคักๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> คัก ๆ นะอีหลี <chuckles>
เขาก็จะใช่ค่ะเขาก็คิดมาสามเรื่องนะคะแล้วก็ให้เลือกว่าเราสนใจอยากนำเสนอไปในแบบไหนว่าโอ้โหเรื่องนี้แบบเรื่องนี้ลึกซึ้งมากมีถ้าจะทำงานสักชิ้นหนึ่งถ้ามันมีความลึกซึ้งอยู่ในนั้นเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่มีแบบอดทนกับการนั่งเขียนกลอนพวกเนี้ย
นะ
แล้วก็ประกอบมาเป็นมันน่าจะสมบูรณ์แล้วก็ความดีที่พี่ต้องเตนำเสนอออกมาเนี่ยมันพาไปแบบมีความซับซ้อนอยู่ในนั้นด้วยไม่ใช่แค่วัฒนธรรม
ค่ะ ใช่
แต่ก็มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นว่าทำไมต้องกินไข่ทำไมต้อง
ๆ โอ้เนี่ยน้ำถามเลยพี่มี่ทำไมต้องกินไข่ต้ม?
ผูกข้อมือหรือ ค่ะ ก็ในประเพณีนะคะการช้อนขวัญหรือว่างานแต่งงานในภาคอีสานมีไม่แน่ใจว่าภาคเหนือด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอาไข่มาอยู่ในพิธี
ค่ะ
มี่คิดว่าคนจีนก็ทานไข่นะคะใช่ทีนี้การเมื่อก่อนเนี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ยังทำแต่อาจจะหาดูยากนิดนึงเวลาที่คนประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไข่ต้มมีธูปเทียนมีดอกไม้แล้วก็มีสวิงจับปลา
อาๆ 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 ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สวิงก็คือที่เป็นไม้ไผ่แล้วก็
ค่ะ ๆ ๆ
ข้างล่างก็เป็นเหมือนตะข่ายผ้าใช่ไหมคะเขาก็จะเอาไปช้อนขวัญตามที่ที่คนนั้นประสบอุบัติเหตุหรือว่าคนนั้นเสียขวัญหรือว่าฝันร้ายหรืออะไรเขาก็ทำกันนะคะ
ตาข่าย อ๋อ อะฮะ
แล้วพอเสร็จแล้วไข่เนี่ยที่ทานก็คือทานให้ขวัญเนี่ยมันกลับเข้าหาตัวเองสิ่งดีๆต้องกลับเข้ามาเพราะไข่ไปทำในพิธีเรียกขวัญแล้วเขาก็ปอกไข่นี้ให้คนไม่สบายทาน
อืม แต่ แต่ใน เอ็ม วี นี่คือนางเอกมิวสิกอะ
ฮะ
ทานเอง แล้วก็ไปป้อนใส่ผู้ชายด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกที่ที่เขาไปเนี่ยเขาไปไปเรียกขวัญ
ค่ะ
ในที่ต่างๆที่เคยไปใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชาย
ค่ะ
ก็คุณแม่กับคุณยายก็ด้วยความเป็นห่วงก็ไปเรียกขวัญในทุกๆที่ในโรงหนังในตู้เกม
ไปไปเรียกไปช้อนเออ <chuckles>
ในสุดท้ายเนี่ยไปจบที่งานแต่งงาน
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เรียกขวัญให้ตัวเองอย่างเดียวเรียกขวัญของผู้ชายด้วยเพราะผู้ชายมีความจำเป็นต้องไปแต่งกับคนนั้นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นมี
อ้า
ลูกกับเขาก็เป็นการ
ว อื ม
แยกจากกันที่ มันเป็นความรับผิดชอบ
เนี่ย คุณลึกซึ้งมากเลยนะ
ค่ะ
ทุก เอ็ม วี เลยนะ ต้องมานั่งแกะ เอ็ม วี คุณ ตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ โอ้โฮ ซ่อนกลิ่นนี่ตอนนั้นเป็น viral มาก ๆ ที่ต้องมานั่งแกะ เอ็ม วี กันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง อะไรยังไง แล้วก็ต่อกันมาดวงใจนี่ก็เท่มากสำหรับ
ค่ะ โอ้
ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็น Lyrics Video ที่เป็นปกติทั่วไปแต่มันโอ้โฮ
อ๋ออันนั้นใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะ
เก๋มากพี่มี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วพอมาอันนี้อีกก็ต้องมานั่งแกะกันอีกอะ เขาไม่ธรรมดามากเลยจริง ๆ
ค่ะ
feedback เป็นไงบ้างคะ?
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะมีเขินที่จะพูด
<laughs> น้องพูดให้เลยก็ได้ค่ะ ประสบความสำเร็จมากเลย
<laughs> โอ
ห้าวันปาไปแล้ว
้
สิบ ล้านวิว แล้วก็อยู่ในอันดับต้น ๆ ของการมาแรงตลอด เข้าไปดูเนี่ยเห็นเลยว่า แฮชแท็กอันดับที่เท่าไรมาแรง น้ำก็มั่นใจว่าเดี๋ยวขึ้น ๆ ขึ้น ๆ ตลอดอย่างงี้แหละ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกนะคะ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ หมายถึงว่าเพลงจะอยู่อันดับต้น ๆ เสมอเลยนะจ๊ะ
อ๋อ
อะเมื่อกี้แอบโชว์ไปนิดหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้โชว์แบบเต็มที่ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันสักหน่อยกับเพลงนี้ขวัญเอยขวัญมาค่ะพี่มี่
ครับ โชว์สดร้องตรงนี้ได้ไหมเอาท่อนไหนดีคะ
ใช่ค่ะ เอาท่อนที่พี่มี่ชอบเลยดีกว่าค่ะ
เอ่ออะไรดีอะอันไหนดีอะคะมีชอบทั้งหมดแล้วค่ะอืมก็ท่อนฮุกก็ได้ค่ะขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อล่องลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจใหญ่ถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา
<laughs> และนี่ก็คือพี่ปามี่กับเพลงขวัญเอยขวัญมานะคะโอ้โฮ
ค่ะ
ดีมากๆ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้คุยกับพี่มี่นะคะแล้วก็เพลงนี้เนาะไม่ต้องพูดอะไรมาก
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ปังปุริเย่อยู่แล้วนะคะ ปังๆนะคะตอนนี้
สับวัยรุ่นมากเลยค่ะ
วันนี้ได้ไข่จากพี่มี่มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเก็บกลับไว้ขึ้นหิ้งที่บ้านนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้มมาแล้วด้วย เอาขวัญมาคืนน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้อยากจะเอาขวัญมาคืนคุณผู้ฟังกันด้วย พี่มี่ส่งเข้าเพลงตัวเองไหมคะ เป็นดีเจปามี่ <laughs>
เชิญรับชมรับฟังเด้อ
เออ เชิญรับชมรับฟังกันนะคะ
<laughs>
กับเพลงนี้
ครับ
ขวัญเอยขวัญมาจากปามี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะครับ ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไว้วันคำสัญญาที่